การเตรียมเครื่องทำ ปลาร้าสับทรงเครื่อง มีอะไรบ้าง
มี ข่า ข่าอ่อน ตะไคร้ ต้นตะไคร้
ข่าอ่อนต้นตะไคร้
หอม หอมแดง
ต้องสดหมดเลยไหม
สดหมดเลย
สดหมดเลย
หอมแดง พริกกระเทียมกลีบเล็ก
กระเทียมกลีบเล็ก
มะขามเปียก
มะขามเปียก
ชูรส
ชูรส
แล้วก็ใบมะกรูด
ไม่มีมะนาวนะใช้มะขามเปียกแทน
ใช่
แล้วก็ใบมะกรูดพวกนี้ไม่มีการเผาไม่มีการ
สดหมด
อะไรหมดไม่มีการที่จะไปทำการนึ่งการเผาอะไรทั้งนั้น สดหมด
ใช่ ใช่
ยิ่งตัดมาจากต้นสดๆได้ยิ่งดีใช่ไหม
ใช่
ถ้ามีใบมะกรูดที่เก็บจากต้นสดๆแล้วก็มาเด็ดแล้วก็มาล้างมาเลือกมาคัดไหม
มาคัดค่ะ
มาคัดก่อนที่จะมาเป็นเครื่อง
เอาแต่ใบดีๆ
เอาแต่ใบดีๆ
ใบเสียไม่เอา
แล้วใบแก่หรือใบอ่อน
ใบ กลางๆไม่อ่อนไม่แก่มาก
ใบกลางๆไม่อ่อนไม่แก่มาก
จ้ะ
แล้วก็ เอามาทำอะไรเอาตะไคร้มาอะไรมาปอก
มาปอกแล้วก็หั่นบางๆมาล้างมาหั่นบางๆแล้วก็ข่าก็หั่นบางๆแล้วก็หัวหอมก็มาซอยให้เล็กลง
มาล้าง มาล้างมาหั่นบางๆ ข่าก็หั่นบางๆ หัวหอมแดงเหรอ
หัวหอมแดงซอยให้เล็กลง
หัวหอมแดงซอยให้เล็กลงเอามาปอกก่อนไหม
ปอกก่อนแล้วก็
ปอกเสร็จ
มาซอยให้เล็กลงแล้วก็กระเทียมกลีบเล็ก
แล้วก็เทียมกลีบเล็ก
แล้วก็เค้ารวมกันหั่นเสร็จก็เค้ารวมกัน
ก็เค้ารวมกันก่อนที่จะมาปั่น
ก่อนที่จะมาปั่น
เนี่ยก่อนที่จะมาปั่นอย่างนี้ ปั่นปื๊ดเข้ามาเนี่ยมันก็จะปั่นจนละเอียดอย่างนี้เลยนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เนี่ยได้เยอะเลยในกำมังนี้ได้กี่โลเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย
ตะไคร้
เครื่องสูตรตะไคร้
ตะไคร้3 โลครึ่ง
ตะไคร้3 โลครึ่ง
ข่า1 โล
ข่า1 โล
พริกขี้หนูแดง1 โล
พริกขี้หนูแดง1 โล
หัวหอม1 โล
หัวหอมอีก1 โล
กระเทียมกลีบเล็ก1 โล
กระเทียมกลีบเล็ก1 โล
จ้ะ
แล้วก็
แล้วก็
อันนี้คือ
ปั่นเสร็จก็สับ ขั้นตอนสับต่อไป
ปั่นเสร็จแล้วก็ถึงจะ
เอามาสับกับนะกับตัวปลาร้า
ปลาร้านี่ต้องเป็นปลาร้าอย่างดีปลาร้าแนะนำที่ไหนจังหวัดไหนที่ไหนยังไง
ปลาร้ารวม ปลาร้ารวมของจังหวัดอุทัย
อ๋อนี่เอาจากจังหวัดอุทัยเห็นบอกเคยเอาจากจังหวัด นครสวรรค์ก็เคย
นครสวรรค์ก็ได้ ของทางเหนือ
คือต้องหอมยังไงหอมข้าวคั่วเหรอ
ทางภาค หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วปลาร้าอย่างดีนะต้องเอาปลาร้าอย่างดีนะ
อย่างดีค่ะ
ไม่ต้องไป เสียดายเงินว่าปลาร้ามันจะแพงไปใช่ไหม
ใช่
เอาปลาร้าอย่างดีแล้วมันจะหอมใช่ไหม
ทุกอย่างต้องให้ดีหมด
ต้องให้ดีหมดเพราะเราถวายพระด้วยคน มาร่วมงานด้วย
ใช่
ทีนี้พอ เราเอาเครื่องมาเนี่ยเอาหอมแดงตะไคร้นี่จะไปมันเป็นตะไคร้อ่อนหรือตะไคร้หอม
ตะไคร้หอมตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้หอมตะไคร้บ้านน่ะที่เขาปลูกอ่ะ
ตะไคร้บ้านที่ปลูกนะอย่าเอาตะไคร้หอมนะทำไมไม่ใช้ตะไคร้หอมอ่ะ
เออ มันไม่ได้มันไม่ใช่ของทำปลาร้า
อ๋อมัน
มันเป็นเขาไปทำ พวกอะไรอะ ไม่ใช่ทำกับข้าวปลาร้าหอม
ไปอบพวกอะไรพวกนั้น
เออ
ต้องใช้ตะไคร้เขียว
ต้องใช้ตะไคร้เขียวยิ่งเด็ด
อ่าตะไคร้
ตัดออกมาจากต้นได้แล้วมา
ใช่
ตะ
ทำเลยยิ่งดี
ตะไคร้บ้านนี่แหละตะไค
ตะไคร้บ้านตะไคร้เขียว
ร้เขียวคือตะไคร้เกษตรใช้ไม่ได้แข็ง
ตะไคร้เกษตร
ไคร้บ้าน
โอเคตะไคร้ก็เพราะว่ามันจะได้รสชาติที่ดีกว่า
ใช่ ถ้าเอาตะไคร้เกษตรมันแข็ง
ตะไคร้เกษตรแล้วมันแข็ง
ตะไคร้เกษตรมันสีเหลือง
อันนี้สูตรเนี่ยสูตรแต่ไม่มีให้ชิมแล้วนะเพราะว่าโยมแม่ ก็โยมแม่นิด ก็ไม่ไหวแล้วสับมาหลาย เป็น10 ปีแล้วสับจนปวด
ว่า ว่าจะเลิกแล้วก็ยัง
แขน แต่ว่ามาทำงานนี้ให้กับ
ห่วงเรื่องพระ
พระภิกษุสงฆ์ที่บ้านสวนแห่งธรรมแล้วก็ญาติโยมได้มาชิมกันเดี๋ยวจะต้องเอากลับไปถวาย พระที่วัดมหาธาตุสัก ส่วนหนึ่งด้วย <laughs> ไม่รู้จะเหลือป่ะ
ได้จ้ะมี
ไปถวายเจ้าคุณท่านเพิ่งได้ตำแหน่ง
จ้ะ
ก็ เสร็จแล้วพอเครื่องเนี่ยสดทั้งหมด
บิด
นะไม่ต้องเอาไปเผาอะไรทั้งนั้น
ค่ะ ไม่ต้อง
ข่าก็เอามาซอย
ค่ะ
ตะไคร้ก็เอามา
หั่นเล็ก
หั่นเล็กคือไม่เอาถึงตรงก้านเอาแค่ตรงตั้งแต่รากโคนมัน
ๆเอา ไม่เอา โคนโคน
จนมาถึงตรง
ประมาณตั้งนิ้วหนึ่งอ่ะ
นิ้วหนึ่งขึ้นมานะไม่เอาทั้งหมดนะไม่เอาถึงใบนะ
2 นิ้วนิ้ว ใช่
แล้วตอนนี้ก็ ไม่มีขิงนี่มีแต่ข่า
ไม่ต้อง
ขิงไม่มีหอมแดง
คาอ่อนคาอ่อนนั่นน่ะ
หอมแดงทั่วไปนะอย่าที่เขาขายทั่วไปเอามาปอก
ใช่
ที่มันมีต้นขึ้นมานี่ไม่เอานะ
ใช่ มีราก
ที่มัน มีรากไม่เอาก็เอาหอมแดงที่
ไม่เอา
หัวหอมอันนั้นมันต้นหอม
สดๆอะหัวหอมสดๆ
หัว
ไม่นี่เมื่อกี้
เอามา
หอมแดง
ท่านไปถ่ายที่มันมีรากอะไม่ได้
อ๋อที่ถ่ายเดี๋ยวตัดออกไม่เป็นไร
นั่นน่ะรากนั่นน่ะ
หอม
ก็หอมแดงหอมแดงสดมาปอกเสร็จเรียบร้อยล้างน้ำ
จ้ะแล้วก็หั่นบาง
ใบ มาหั่นบางๆใบมะกรูดก็เอาใบอ่อนๆใช่ไหม
ๆใบกลางๆไม่อ่อน
ใบกลางๆไม่อ่อนไม่แก่
อ่า
นะแล้วก็ เอา มาเด็ดแล้วก็มาล้างเลือกใบดีๆมาล้าง
ล้างล้าง ล้างแล้วก็สับรวมกันกับปลาร้าเลย
ใบมะกรูดนี่กี่โล
โลนึง
ใบมะกรูดประมาณโลหนึ่งค่ะ
ใบมะกรูดประมาณโลหนึ่ง ประมาณโลหนึ่งก็ แล้วตะไคร้อ่ะ
ตะไคร้3 โล
ตะไคร้3 โลหอมแดงล่ะ
หอมแดง1 โล
หอมแดง1 โล
กระเทียม1 โล
กระเทียม1 โล
ข่า1 โล
ข่า1 โล
เสร็จแล้วก็สับออกมาเป็นแบบนี้
ข่า1 โลมีอะไรอีกไหมพริกอะพริก
พริกพริก
ก็หนึ่ง
ต้องเป็นพริกอะไรอ่ะ
พริกขี้หนูจินดาพริกขี้หนูแดงของจินดา
พริกขี้หนูแดงอ่ะ พริกจินดา
พริกขี้หนูจินดาแดงเขียวก็ได้นะ
เขียวไม่ได้
เขียวไม่ได้ต้องแดงอย่างเดียว
โอ้ต้องแดงอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขียวเรามีไอ้นี่แล้วไง อะไรอ่ะใบมะกรูดแล้ว
เขียวแล้วสับออกมามันจะไม่สวย
ใช่ต้องใช้แดงอย่างเดียวจะสวยงามมาก
ใช้แดงแล้วสีสันจะสวย
ใช่แล้วดูน่ากิน
สีสันจะสวยตัวนี้ อุ๊ยอะไร
ลงเพจไปใครอยากได้ ออเดอร์มาเลยนะตอนนี้คนสับยังมีแรงอยู่
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ว่าเดี๋ยวไปตัดต่อก็เสร็จแล้วเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ยมาหั่นซอยจนละเอียดใช่ไหมแล้วก็ถึงจะมาปั่นเพราะว่าเข้าเครื่องปั่นมันจะปั่นได้ง่ายกว่า
ค่ะ ใช่
ใช่
มันจะปั่นได้ง่ายกว่าทำให้เครื่องปั่นเนี่ยไม่เสียกำลังเยอะ แล้วก็ปั่นละเอียดเร็ว
ใช่
ตัวนี้พระอาจารย์สมัยตอนเป็นฆราวาสก็เคยช่วยอยู่ นะพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยต้องเครื่องปั่นที่เป็นมูริเด็กสมัยใหม่เนี่ย มันใส่น้ำไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะต้องปั่นแห้ง
ต้องปั่นแห้งต้องปั่นคือเอาเครื่องมารวมกันก็มีอะไรมั่งเครื่องก็มีหอม ที่ซอยๆใช่ไหมเอาหอมตะไคร้
จ้ะ หอมตะไคร้
ใบมะกรูด
ข่า
ข่า
พริกขี้หนู
ที่เอามาคลุกเคล้าแล้วเนี่ยที่หั่นซอยแล้วเอามาคลุกเคล้าแล้วเนี่ยก็
กระเทียมกลีบกระเทียมเล็ก
คลุกเคล้าเสร็จแล้วถึงจะเอามาปั่น แล้วพริกขี้หนูก็เอามาซอยด้วยใช่ไหม
ไม่ซอยปั่นไปเลย
อ๋อพริกขี้หนูไม่ต้องซอยก็ได้เอามาปั่นรวมไปเลย เอามาคลุกเคล้าก่อน เนี่ยก็คือขั้นตอนที่ หอมแดง
เครื่องปรุงทั้งหมดเราหั่นละเอียดแล้วมาคลุกเคล้ากันแล้วถึงมาปั่น
ตะไคร้ พริก แล้วก็ข่านี่หอมข่านะมีความหอมข่า
ค่ะสด
ข่ากับตะไคร้อ่ะ
แล้วก็ข่าสด แล้วก็พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วถึงจะตักมาปั่นในนี้ประมาณกี่ช้อนเนี่ยตักช้อนทัพพีเนี่ย
ใช่ สาม
สามค่ะ
ช้อนทัพพีเนี่ยตักเข้าไป3 แล้วก็ปั่น
เขียงหนึ่งเขียงหนึ่งต่อเขียง
ปั่นเสร็จ
นี่พระอาจารย์มาถ่ายนี่เนี่ยจะได้รู้ว่า
เนี่ยปั่นเสร็จนี่
ทำแบบไหน
นี่เริ่มต้นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือปลาร้าอยู่นี้ปลาร้าสับอยู่นี้ไอ้ปลาร้าทรงเครื่องนี่ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าตัวปลาร้าตัว
ปลาร้าเป็นตัวนะเป็นตัวปลาอะไรเนี่ย
ปลารวมกระดี่รวม
ปลารวมปลาร้ารวม
ปลารวมนะปลารวมที่หมักโอ้กลิ่นหอมถ้าคนที่ชอบปลาร้าแล้วปลาร้าอย่างดี
นี่ก็ ต้มมะขามอันนี้ต้มมะขาม
ตัวนี้ นี่โยมไหมก็ได้รับเขาเรียกว่าได้สูตรแล้ว ได้สูตรโยมแม่ไปแล้ว เริ่มสับ
ก็ใส่ปลาร้า
คือหาที่ธรรมะทแมงตักปลาร้าใส่เรียบร้อยแล้ว
ต้องใส่น้ำด้วยเวลาสับ
อ๋อใส่น้ำปลาร้าด้วยเห็นไหมใส่น้ำปลาร้าด้วย